ค่อยๆไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันนะคะ จะเห็นว่าทางนี้เป็นตะมื่นน่าดูเลยทีเดียว ต้องขับอย่างแบบว่าเชี่ยวชำนาญนิดนึง ซึ่งพ่อชำนาญแล้ว
เส้นทางนะ
โปรแกรมต่อไปเราจะไปเก็บต้นบักเขียบกัน เราจะไปเก็บลูกบักเขียบกัน ซึ่งคุณพ่อบอกว่ามันดกมาก ต้องไปเก็บก่อน เดี๋ยวนกซิมากิน แต่เขาก็ให้นกกินอยู่น้อยๆพอ สวัสดีนก คุณว่าสองข้างทางนี้เขียวขจีกันมาก เออ เออ นี่ มีนกบินด้วย ธรรมชาติของเรา แต่น้องหมู น้องหมูสวัสดี แล้วมีน้องห่านด้วย น้องไก่ด้วย อ่าน้องหมูตั้งเราไปไหนเอ่ย น้องหมูตั้งเราหายไป มาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นโรงครัวขนาดเล็กของป้าหนากับลุงแอด ที่พัก ย่อมย่อม จะมีทุกอย่างที่ทำกิน ไอ้พอเอาเสียมเพนยังอะ
มันต้องมีแนวเก่าก่อนว่าสิได้
อ๋อ มันสูงแต่
เป็นไง
เออเราสิหาไม้สาวกันนะคะ อืม ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วค่ะ เริ่มตกมา อย่าเพิ่งตกเลยไหมเนี่ย น้องฝนเนี่ย เราจะเอาถุงปุ๋ยไหมนะคะ ถุงปุ๋ยไปใส่บอกเขียบ
อย่าหลายไปเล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 ย
ไม่เป็นไร ไปเลย ลุยเลย แต่ต้นมันเห็นเลย
สองต้นแต่ว่า
อ๋อ
ลูกมันเยอะ
โอ้โห เป็นสองต้นที่มีคุณภาพมาก ลูกดก ภาษาอังกฤษเรียกว่า effective โอ้ย ถือกล้องก็เบี้ยวๆไปแล้ว ไปค่ะ เดินมาแล้วค่ะ
นี่ซ้ำเหมือนกัน
อิบกลับวันที่สิบห้า อีกสองวัน จึมทิมทิมทิม จะถึงแล้ว เรามีต้นมะเขียบอยู่สองต้นนะคะ ซึ่งลูกดกมาก แล้วเราก็จะหลังจากเก็บมันไปบ่มนั่นเอง สองสามต้น นี่ เอามาพรวนดินไว้ด้วย นี่เราแบบว่าเคลียร์ทางนิดนึง เสร็จเรียบร้อย เราจะทำการเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน